เอาละทีนี้ก็อย่าเห็นว่ามันมากเกินไปหรือยุ่งหมดแล้ว มันไม่ยุ่งมันมันแยกออกจากกันเป็นแผนกแผนกได้ เราเรียนจากหนังสือหนังหาก็ได้เราเรียนจากบุคคลก็ได้ เรียนจากสิ่งแวดล้อมก็ได้ ก็เรียนจากประสบการณ์ก็ได้ แล้วแต่ว่าเวลาไหนมันควรจะเรียนจากอะไร เช่นเดี๋ยวนี้คุณก็เรียนจาก เรียกว่าเรียนจาก หนังสือหนังหา พอผมพูดออกนี้มันก็เป็นเสียงมันมีความหมายอย่างเดียวกับหนังสือ ยังไม่ได้เรียนจากผมคือยังไม่ได้เรียนเอาอย่าง เพียงแต่ฟังเสียง นี่ก็เรียนจาก ตำราเรียนจากหนังสือคำพูด ถ้าเมื่อไรคุณเอาอย่างผมทำตามผมก็เรียกว่าเรียนจากบุคคล ที่ถ้าเมื่อไรเรานั่งให้ธรรมชาติแวดล้อมให้มันเกิดความคิด แปลกๆใหม่ๆลึกซึ้งขึ้นมาเราก็เรียนจากธรรมชาติ หรือว่าเราคอยจ้องไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติในภายในแปลกๆใหม่ๆออกมา ก็เรียกว่าเรียนจากธรรมชาติในภายใน นี่ก็ดึงเอาประสบการณ์ แม้มันจะล่วงไปแล้วเพียงหนึ่งนาทีก็ได้ กระทั่งเป็นสิบสิบปีก็ได้เอามาใช้สำหรับ รู้สึกอยู่ในใจ ให้มันบอก ความจริงหรือสัจจะอะไรออกมาเป็น เรื่องๆไป นั่นเรียนได้ แม้บวชเพียงสามเดือนก็เรียนได้ ทุกอย่าง เราก็จะเรียกว่าเรียนจริง สืบต่อมาจากบวชจริงแล้วก็เรียนจริง ทีนี้ก็จะมาถึงคำว่าปฏิบัติจริง อันที่สาม คำว่าปฏิบัติ มีความหมายกว้าง คือทางกายทางวาจาทางใจ คนบางคนก็จะไปนึกจะว่าปฏิบัตินี่หมายถึงหลับตาภาวนาทำกรรมฐานวิปัสสนา อย่างเดียวเท่านั้น นี่ไม่ถูกหรอก ให้ถือว่าทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ทางใจนั้นแยกแขนงออกไปได้มาก เป็นประเภทสมาธิก็มีเป็นประเภทปัญญาก็มี ปฏิบัติจริง ในข้อแรกอยากจะใช้คำว่า บังคับตัว ให้อยู่ในร่องรอยของธรรมวินัยที่ถูกต้อง อย่างเฉียบขาด แต่ไม่เคร่งไม่ใช่เคร่งจนเครียดหรือจนจะเป็นโรคเส้นประสาท ถ้าใช้คำว่าเคร่งก็หมายความว่าเต็มที่ ตามที่เราจะทำได้ อย่างนี้เรียกว่าเคร่ง อย่าให้มันคลัดอย่าให้มันเครียดอย่าให้มันเลยไป แต่ก็จริง เต็มที่ แม้ถึงขนาดน้ำตาไหลก็ได้ เขามีคำจำง่ายๆว่าคำว่าประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตา คือไม่ยอมให้ผิดพลาดเสียหายในทางธรรมทางวินัย แม้ต้องทนจนน้ำตาไหลก็ทนได้ คนอย่างนี้ก็เรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ด้วยน้ำตา นั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติจริง ในส่วนการบังคับตัวเองให้อยู่ในร่องในรอย ของธรรมะและวินัย เอานี่เป็นพื้นฐานเป็นความหมายกว้างๆเป็นพื้นฐาน บังคับตัวเองไม่ถึงขนาด จะต้องหลั่งน้ำตา มันไม่ต้องพูดถึงความอร่อยอร่อยสนุกสนานเล่นหัวสนเสเฮฮา การหัวเราะหรือการพูดสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยนี่ ยังเลวไปเสียกว่าการนอน ทั้งที่การนอนนั้นก็เรียกว่าเลวอยู่แล้ว นี่คำคำพระพุทธเจ้าท่านตรัส เป็นภิกษุเป็นบรรพชิตนี่ท่านมีมาตรฐานให้ถือว่าการไปนอนหลับนี่มันเลว ไม่ไม่เหมาะสมสำหรับบรรพชิตเพราะว่าจะต้องตื่นอยู่ทำความเพียร แต่ถ้าไปมัวหัวเราะกันเล่นอยู่เล่นหัวกันอยู่คุยสนุกสนานกันอยู่ ไปนอนจะยังดีกว่าคือมันเลวน้อยกว่านะ ไปนอนเสียเลวน้อยกว่า พูดจาเล่นหัวกันอยู่ บางคนอาจจะถึงน้ำตาไหลไหม อาจจะเป็นได้สำหรับบางคนที่มัน ติดนิสัยสันดานที่จะต้องเล่นหัว รายละเอียดไปหาเองเถอะเพราะมันมีอยู่แล้วใน ใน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 แบบเรียนในตำรานะว่าจะต้อง ประพฤติอย่างไรบ้าง ในการบังคับตัว ให้อยู่ใน ขอบเขตของธรรมวินัย นี่ผมพูดแต่คำสรุป ใช้คำคำเดียวว่าบังคับตัว ถ้าเคยติดบุหรี่ ก็รู้สึกว่ามันมีฤทธิ์เดชอย่างไร นั่นแหละทน เจ็บปวดในการเงี่ยนบุหรี่จนน้ำตาไหล ดีกว่าไปแอบขโมยสูบบุหรี่เป็นไหนไหน นี่เรายอมน้ำตาไหลมันดีกว่า ไอ้ทำไม่ถูก นี่เราจะต้อง ประพฤติพรหมจรรย์แม้ด้วยน้ำตาก็ได้ นี่หัวข้อที่สองอยากจะพูดว่า มีสติสัมปชัญญะ ทุกอิริยาบถ มีสติสัมปชัญญะแล้วก็ทุกอิริยาบถ นี่เป็นการปฏิบัติ หัวข้อ ใหญ่เหมือนกันข้อสำคัญ อิริยาบถนั่นคือการเคลื่อนไหว โดยโดยส่วนใหญ่ก็เดินยืนนั่งนอน ทีนี้มันมีสารพัดอย่างนะจะกินจะอาบจะถ่ายจะ อะไรก็ตามถ้าเป็นการเคลื่อนไหวแล้วเรียกว่าอิริยาบถ มันจะเคลื่อนไหวอิริยาบถใดลงไปให้มีสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นคนพูดน้อยก็ไม่หัวเราะเลยเพราะมันตั้งสติอยู่เสมอ คอยควบคุมการเคลื่อนไหว ให้เป็นไปด้วยสติสัมปชัญญะ อย่าเผลออย่าปล่อยไปตาม ความประมาท นั้นต้องไม่คะนอง ไอ้ความคะนองเล่นหัวสวนระริกซิกซี่นั่นมันมีไม่ได้ ถ้ามีเมื่อไรมันก็เป็นอันว่า ลืมตัว แล้วก็ไม่มีสติสัมปชัญญะ นี่เป็นพื้นฐานอย่างนี้ แล้วยังต้องมีสติสัมปชัญญะที่จะไม่โกรธ หรือไม่ไปหลงรัก หรือไปเกลียดไปกลัวไปอะไรเข้า ซึ่งล้วนแต่มันเสียเกียรติ ของบรรพชิตเท่านั้นแหละ เรื่องรักเรื่องโกรธเรื่องเกลียดเรื่องกลัวแสดงออกมา ให้เขาเห็น จึงหัด จึงฝึกหัดโดยวิธีปฏิบัติ ที่เรียกว่าสติ แม้ที่เขาหัดยักยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนี่ก็ก็อย่างเดียวกันแหละมุ่งหมายว่าจะมีสติอยู่ ทุกอิริยาบถ ก่อนแต่จะเปลี่ยนอิริยาบถหรือกำลังมีอิริยาบถใดหนึ่งอยู่หรือว่าจะละจากอิริยาบถนั้นไปสู่อิริยาบถอื่นก็ดี เป็นคนมีสติสัมปชัญญะ เหมือนเราจะวางอะไรลงไปตรงนี้ให้วางด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วเราจะจำได้ว่าวางไว้ที่ตรงไหน ถ้าไม่ได้วางด้วยสติสัมปชัญญะ มันก็ลืม เลยไม่รู้ว่าวางไว้ที่ตรงไหนเที่ยวถามคนนั้นได้ถามคนนี้ อย่างนี้ไม่สมควรแก่บรรพชิต ถ้าใครมีอาการอย่างนี้ขอให้ละอายให้มากไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย